อย่ากินอาหารค้างตู้เย็นเด็ดขาด ถ้าไม่อยากเป็นมะเร็งเหมือนชายคนนี้ เคสชายวัย ห้าสิบหก ปี ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ แต่ก็ดันมาเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร มาดูสาเหตุกันครับ เขาบอกว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาใช้ชีวิตแบบติดตู้เย็น ตื่นตีสี่ไปทำงาน ตอนเย็นก็กลับมาอุ่นกับข้าวเก่าที่เหลือจากวันก่อนในตู้เย็น ช่วงหลังเริ่มมีอาการท้องอืด แล้วก็อุจจาระเป็นเลือด ก็เลยไปหาหมอ จนทราบว่าเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร หมอได้ขอดูภาพตู้เย็นของคนไข้นะครับ พอเห็นภาพแล้วก็ ถอนหายใจ เจอผักดองที่เก็บไว้ ยี่สิบแปด วัน กล่องปลาตุ๋นที่อุ่นซ้ำถึง สาม ครั้ง ผักโขมที่เหี่ยวเฉา แล้วก็หมั่นโถที่ขึ้นรา สิ่งที่คิดว่าประหยัดกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อร้าย ทีละเล็ก ทีละน้อย องค์การอนามัยโลกได้ระบุว่ากว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของกรณีที่เกิดจากอาหารที่มีไนไตรท์และอัลฟาท็อกซินเป็นประจำ ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งที่อันตราย ตู้เย็นไม่ใช่ตู้เซฟสุขภาพ ถ้าใช้ไม่ถูกวิธีอาจกลายเป็นแหล่งสะสมสารพิษ ทำให้อาหารธรรมดากลายเป็นตัวช่วยของมะเร็งได้ครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดหัวใจ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ